สวัสดีค่ะ DIY by วลิตจาก Warrissara วันนี้วลิตเอาสูตร Detox Coffee Scrub หรือกาแฟกากกาแฟที่เอามาทำสครับแล้วช่วยให้เรา Detox ให้ผิวเราเนียนนุ่มขาวใสได้ ทำไมวลิตถึงเลือกสูตรนี้มาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ ก็เพราะว่ากากกาแฟเนี่ยมีกันอยู่ทั่วไปเราบริโภคกาแฟกันทุกวันใช่ไหมคะ ก็จะมีทั้งจากที่บ้านที่ทำงานรวมถึงร้านกาแฟที่ใช้เสร็จแล้วมันจะมีกากกาแฟออกมา แล้วเอาไปทำอะไรคะ เอาไปทิ้ง น่าเสียดายมากเลยค่ะ ประโยชน์ของเขาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปปลูกต้นไม้ หรือจะเอามาทำในเรื่องของเครื่องสำอางก็ได้ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันว่ามันมีประโยชน์ในเรื่องผิวพรรณยังไงกันบ้าง จุดเด่นของสูตรนี้นะคะ ก็คือเจ้ากากกาแฟนี่แหละ ที่วลิตเห็นแล้วเนี่ยเกิดความเสียดายในประโยชน์ของเขา ก็คือเขามีอยู่มากมายหาได้ง่ายทั่วไป แล้วก็ราคาถูกมากๆค่ะ สามารถหาได้ทั่วไปโดยที่อาจจะเอามาจากกากที่เราเหลือใช้จากที่บ้าน หรือแม้กระทั่งเราอาจจะไปขอจากร้านกาแฟก็ได้ เพราะปกติเขาก็ทิ้งอยู่แล้ว รวมถึงกากกาแฟเนี่ยเป็นสครับจากธรรมชาติ เวลาที่ใช้เนี่ยไม่มีบาดผิวเลยค่ะ อาจจะมีแข็งบ้าง แต่วันนี้วลิตเอาสูตรมาฝากทำให้เนื้อเขานุ่มลง แต่ว่ายังไงก็ไม่บาดผิวค่ะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างนึงเนี่ยก็คือด้วยความที่เขาเป็นธรรมชาติ เวลาที่เราใช้ในห้องน้ำในบ้านเราเนี่ยก็ไม่ทำให้ท่อระบายน้ำอุดตันแต่อย่างใด สามารถย่อยสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มจากให้ได้หนึ่งร้อยกรัมนะ เติม olive oil หรือน้ำมันมะกอกค่ะ คือใช้เราใช้พร้อมกับอาบน้ำนะคะ เราก็สามารถใส่ความชุ่มชื่นเท่าที่เราต้องการได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราก็อาบด้วยสบู่อยู่ดี จะเห็นว่ามันมีน้ำมันอยู่ในสูตรละคลุกให้เข้ากันนะคะ Powder Salt ของเราเนื้อจะเนียนนุ่มเหมือนแบบแป้งเลย ไม่ใช่เกลือทั่วไปที่เราใช้ในบ้านนะคะเกลือเนี่ยจะทำให้ผงกากกาแฟเนี่ยไม่ไม่ขึ้นรานะคะ เป็นตัวการถนอมอาหารโดยธรรมชาติ เติม Coffee Oil เข้าไปเพิ่มเพื่อให้คุณสมบัติ Detox ของเขายังอยู่ เพราะว่ามันถูกกลั่นออกไปแล้วตอนที่เราทำกาแฟ ผสมกันเข้าไปดีแล้วนะคะ บรรจุใส่กระปุก เรียบร้อยแล้วสครับกาแฟ ง่ายมากเลย เสร็จแล้วค่ะ เอาละค่ะ วาลิสก็แนะนำสูตรจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม วัตถุดิบก็มีง่ายๆนิดเดียวเลยค่ะ ทริคของสูตรนี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือว่าเพื่อนๆจะเห็นนะคะ ว่ากากกาแฟเนี่ยที่เวลาที่แบบกลั่นออกมาแล้วเนี่ยทิ้งไว้สักพักเขาก็จะเป็นผงร่วนซุยแบบนี้ใช่ไหมคะ ในสูตรอะวลิศก็เลยต้องใส่แนะนำใส่น้ำมันมะกอกลงไป เพื่อให้มันจับตัวเป็นก้อนได้ง่ายขึ้นเวลาที่เราใช้นะคะ แล้วรวมถึงน้ำมันมะกอกเนี่ยเป็นตัวบำรุงผิวอย่างดีด้วย ทริคอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวลิศมีการเติม Coffee Oil เข้าไปในสูตร เติมทำไมในเมื่อนี่มันก็เป็น Coffee Scrub อยู่แล้ว ก็เพราะว่าอย่างที่วลิศบอกแหละค่ะ หลังจากที่มันกลั่นออกมาแล้วเนี่ยทั้งน้ำทั้งน้ำมันในตัวของตัวกากกาแฟเนี่ยก็แทบจะไม่เหลืออยู่แล้ว ดังนั้นการที่เราเติมมันเข้าไปเนี่ยจะทำให้คุณสมบัติในการ Detox ของผิวเนี่ยมันดียิ่งขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ trick อีกอย่างหนึ่งของสูตรนี้ก็คือวลิศเลือกที่จะทำสูตรที่เป็น preservative free จากสารเคมี แล้ววลิศก็เลือกใช้ตัว powder salt หรือเกลือที่เป็นลักษณะเหมือนผงแป้งที่มีความอ่อนนุ่มไม่บาดผิวแต่อย่างใดมาใส่ในสูตรนี้ เพื่อเป็นเสมือนการถนอมอาหารตามธรรมชาติ เพราะเกลือจะช่วยไม่ให้แบคทีเรียเจริญเติบโตในสูตรได้อย่างดีค่ะ เอาละค่ะวลิศก็แนะนำจบแล้วนะคะ ว่าวิธีทำอะไรเป็นยังไงบ้าง รวมถึงวัตถุดิบต่างๆ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ได้เลยค่ะ มีไม่ไม่เยอะไม่เยอะเลยสูตรนี้มีนิดเดียวเอง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการเสียเวลาไปรวบรวม แล้วก็ไม่ต้องการซื้อมาเหลือใช้นะคะ เพราะอาจจะมีขั้นต่ำในการสั่งซื้อวลิศได้รวบรวมชุด DIY มาให้เพื่อนๆแล้ว ประกอบไปด้วยน้ำมันมะกอก powder salt เอ่อ coffee oil แล้วก็กระปุกสำหรับใส่สครับของเพื่อนๆค่ะวลิศฝากลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ เพื่อนๆตามไปดูได้ใน description เลยค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าหลังจากที่เราขัดด้วยตัว Detox Coffee Scrub แล้วเนี่ย ผิวเราเนียนนุ่มและขาวใสยังไง ตามไปดูกันค่ะ อ้ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ จากช่อง Warrissara แล้วก็ DIY ดีๆ แบบนี้ที่วันนี้จะคอยนำมาฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย